งานเต้นรำ โคมระย้าสุดหรูหรา และ ไม่รู้สิคะ ได้ยินว่าภรรยาไวเคานต์เวอร์ดีถูกครอบครัวสามีข่มเหงรังแกเพราะเธอมีลูกให้ไม่ได้ แถมยังอนุญาตให้เขาพาชู้รักเข้ามาได้อีกด้วยนะคะ ตายจริง ฉันเองก็ได้ยินเหมือนกันค่ะ แต่เขาบอกว่าจริงๆแล้วฝ่ายที่ไม่สามารถมีลูกให้ได้น่ะคือตัวสามีต่างหาก เหล่าภรรยาที่ทอดถอนหายใจ เฮ้อ นี่ขนาดฉันแต่งงานมาตั้งห้าปีแล้วยังโดนตรวจเครื่องแต่งกายทุกวันอยู่เลยค่ะ พวกเขาบอกว่าจะให้เสียเกียรติของท่านเคานต์ไม่ได้เด็ดขาด ก็เลยมาตรวจสอบทุกเช้าเลย ทั้งที่พวกเราเองก็เป็นลูกสาวผู้ร่ามากดีเหมือนกันแท้ๆ ไปสนใจเสื้อผ้าลูกชายตัวเองดีกว่าไหม วินาทีที่ชีวิตแต่งงานเริ่มขึ้น ก็เหมือนกับการก้าวเข้าไปในอีกโลกใบหนึ่ง ซึ่งนั่นก็คือบ้านสามี ว่าแต่ท่านแกรนด์ดัชเชสลาพิเลียนเงียบจังเลยนะคะ ใกล้จะครบหนึ่งปีที่แต่งงานมาแล้วใช่ไหมคะ เอ่อ หนึ่งปีแล้วหรือเปล่านะ ตระกูลลาพิเลียนมีท่านกอเรียอยู่ด้วยนี่คะ เฮือก ท่านยังแข็งแรงดีอยู่หรือเปล่าคะ ได้ยินว่าท่านแกรนด์ดุ๊กเป็นคนโผงผางด้วยนี่คะ จะว่าไปแล้วท่านเซอร์เซียเองก็อยู่ที่ตระกูลดุ๊กด้วยใช่ไหมคะ อะ พี่สาวของท่านแกรนด์ดุ๊ก อ้าง น่าสงสาร เรื่องที่ท่านกอเรียและท่านเซอร์เซียยังอยู่ที่ตระกูลดุ๊ก รวมทั้งเรื่องที่ท่านแกรนด์ดุ๊กเป็นคนโผงผางนั้นถูกต้องแล้วล่ะค่ะ น่าสงสาร อะ แต่ ผึบ อยู่นี่เองคุณภรรยา กอดแน่น แกรนด์ดุ๊กคนนั้น เทเดโอ ลาพิเลียน ผมก็หาคุณตั้งนาน แค่คุณหายไปจากสายตาเพียงครู่เดียว ผมก็กังวลจนแทบหายใจไม่ออก ถอยไปเลยค่ะ มันจั๊กจี้นะคะ แถมคนยังมองเยอะแยะ ท่านแกรนด์ดุ๊ก ท่านแม่บอกว่าจั๊กจี้ไม่ใช่หรือไงครับ รีบถอยออกมาเลยนะครับ นั่นสิ ตอกตอก การกระทำงามหน้าแบบนั้นมันอะไรกันน่ะ เทโอ พี่สาวสามีเซอร์เซีย ลาพิเลียน ลูกชายเซลฟิอุส ลาพิเลียน ท่านเซอร์เซีย หวัดดีเฟเลสตี้ ฉันมาแล้ว ทุกคนช่วยถอยออกไปหน่อยได้ไหมคะ อึดอัด ท ท่านพี่กอดหนูด้วยสิคะ ไอเลต อาบอกแล้วไงให้เรียกท่านแกรนด์ดัชเชสไม่ใช่ท่านพี่น่ะ เครือญาติสายรองของเทเดโอ ไอเลต ลาพิเลียน อา ฟีเนียส ลาพิเลียน ทำไมงานเลี้ยงเต้นรำถึงได้เสียงดังวุ่นวายขนาดนี้ ทะ ท่านกอเรีย แกรนด์ดัชเชสรุ่นก่อน กลอเรีย ลาพีเรียน ฮู้ มาร่วมงานเต้นรำทั้งที่อายุปูนนี้แล้วก็ลำบากเหมือนกันนะเนี่ย แต่ท่านก็ยังกระฉับกระเฉงอยู่เลยนะคะ พอฉันออกมาทุกคนก็เอาแต่ยืนตัวสั่นซะอย่างนั้น กลัวอะไรยัยแก่คนนี้กันนักหนาเนี่ย ทุกคนกำลังมองอยู่ เฟเรซัตตี้ ถ้าเธอไม่อยากให้ฉันตามไปไหนมาไหนแบบนี้ก็รีบๆเลือกมาซะทีสิ ว่าจะเอาที่ดินตระกูลลาพีเรียนหรือเหมืองแร่ ฉันเคยบอกแล้วนี่ว่าอยากจะยกสิ่งที่เธอต้องการให้เพราะเธอช่วยพวกเราเอาไว้ ฉันไม่ต้องการอะไรจริงๆนะคะ ถ้าเธอเอาแต่พูดแบบนั้น ฉันก็จะยกทุกอย่างให้เธอทั้งหมดแล้วกัน ทะ ทุกอย่างเหรอคะ สมกับเป็นท่านแกรนด์ดัชเชส ปังที่สุดเลยค่ะ กลุ่มคนที่ไม่รู้อะไรเลยแต่ก็ปรบมือเอาไว้ก่อน กด กดดันชะมัดเลย ครอบครัวสามี ครอบครัวสามีเห็นทีจะคลั่งรัก